ประเด็นที่เกี่ยวกับอาหารนะครับแน่นอนนะฮะว่ามีการกล่าวหาชุมชนผู้อพยพในอเมริกามาในอดีตมากมายว่ามีพฤติกรรมแปลกประหลาดบ้างนะครับรับประทานอาหารที่แหวกแนวนะฮะซึ่งก็มีการกล่าวว่าพวกเขาไม่เข้าพวกหรือว่าไม่เหมาะที่จะอยู่ในประเทศที่ย้ายมานั่นเองนะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าพฤติกรรมนี้จะไม่เลือนหายไปจากสังคมอเมริกันซะด้วยนะครับคุณนิติการ
ค่ะก็จะไม่เล่าซ้ำนะคะว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเพราะว่าการดูถูกดูแคลนด้วยวัฒนธรรมอาหารในอเมริกานั้นเกิดขึ้นล่าสุดในเวทีดีเบตเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะของผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐและระหว่างที่เรื่องนี้เนี่ยอาจจะฟังดูแล้วชวนมวนท้องแต่ว่าประเด็นการกล่าวหาผู้อพยพด้วยประเด็นของอาหารการกินเนี่ยไม่ใช่เรื่องใหม่ของชาวอเมริกันเลยนะคะซ้ำร้ายเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมายาวนานแล้วในประวัติศาสตร์อเมริกันคุณทรงพจน์
ครับ
การกล่าวหาและดูถูกดูแคลนด้วยประเด็นด้านอาหารในอเมริกานั้นเริ่มต้นย้อนกลับไปนะคะตั้งแต่ปลายคริสตทศวรรษที่ 1800 ที่คลื่นผู้อพยพชาวจีนย้ายเข้ามายังฝั่งตะวันตกของอเมริกาและอีกหลายสิบปีต่อจากนั้นคลื่นผู้ย้ายถิ่นฐานจากเอเชียแปซิฟิกอย่างไทยและเวียดนามก็ย้ายตามเข้ามาเป็นจำนวนมากเช่นเดียวกันแล้วเมื่อปีที่แล้วค่ะการให้ร้ายด้านอาหารแบบเดิมๆเนี่ยก็ยังส่งผลกระทบต่อร้านอาหารไทยในแคลิฟอร์เนียนะคะจนถึงขั้นร้านเนี่ยต้องปิดตัวแล้วก็ย้ายไปตั้งร้านที่อื่นมาแล้วด้วยก็ถือว่ายังเป็นปัญหาเรื้อรังในสังคมอเมริกันค่ะคุณทรงพจน์
อืมครับ ครับก็ถือว่ามีผลกระทบอย่างมากเลยต่อชุมชนผู้อพยพนะครับซึ่งรวมถึงชุมชนผู้อพยพชาวไทยด้วยนะครับ
ใช่
นักวิเคราะห์มองประเด็นนี้ว่าอย่างไรคุณนิติการ
ค่ะพอล ฟรีดแมนนะคะอาจารย์ด้านประวัติศาสตร์จาก Yale University กล่าวกับ AP ว่าเบื้องหลังของแนวคิดนี้ไม่ใช่แค่การคุกคามเกี่ยวกับเรื่องรสนิยมแต่มันคือการละเมิดสิทธิ์ของความเป็นมนุษย์ค่ะด้วยการป้ายสีผู้อพยพชาวจีนหรือว่าชนชาติอื่นๆว่าพวกที่กินสิ่งต่างๆที่ชาวอเมริกันไม่คิดจะเอาเข้าปากไปเลยทำให้คนกลุ่มนี้เนี่ยกลายเป็นคนนอกคอกไปโดยปริยายนั่นเองชุมชนผู้อพยพอื่นๆที่ไม่ได้ถูกกล่าวหาเรื่องการกินเนื้อสัตว์เลี้ยงเคยเผชิญกับการถูกวิจารณ์เรื่องความแปลกประหลาดในอาหารที่เขาปรุงขึ้นมาในฐานะผู้ที่ย้ายเข้ามาใหม่ในสหรัฐนะคะยกตัวอย่างเช่นชาวอิตาเลียนใส่กระเทียมมากเกินไปหรือว่าชาวอินเดียที่ใส่ผงกะหรี่มากไปอะไรที่ดูไม่เข้าพวกก็ดูจะเป็นเรื่องเป็นราวสำหรับชาวอเมริกันไปซะหมดแม้กระทั่งชนกลุ่มน้อยที่อยู่ในอเมริกามานานกว่านั้นยังไม่รอดจากทัศนคติแบบเหมารวมแบบนี้ทั้งการพาดพิงชาวเม็กซิกันและถั่วในเชิงลบและการดูถูกชาวแอฟริกันอเมริกันเกี่ยวกับไก่ทอดและแตงโมนี่เป็นประเด็นที่
ครับ
มีการพูดถึงกันอยู่บ่อยครั้งเอมี่เบนลี่อาจารย์ด้านโภชนาการและอาหารจาก
ครับ
New York University ให้ทัศนะกับ AP ว่ามีชุดคำเหยียดหยามในเกือบทุกเชื้อชาติจากอาหารที่พวกเขากินและนั่นคือหนทางในการดูหมิ่นผู้คนนั่นไม่ใช่เพราะว่าอาหารเป็นแค่สิ่งยังชีพค่ะแต่ว่ามันฝังอยู่ในพฤติกรรมการกินและเป็นรากฐานของวัฒนธรรมซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้พวกเขาแตกต่างและใช้เป็นเครื่องมือจุดชนวนความเกลียดชังทางเชื้อชาติและวิวาทะทางการเมืองได้ค่ะคุณทรงพจน์
ครับใช่ฮะก็มีคำหลายคำที่ มีแล้วไปในลักษณะของการ เหยียดสีผิวหรือว่าเหยียดเชื้อชาตินะครับ
ใช่ ใช่
คราวนี้ ไม่ใช่เรื่องอาหารการกินแค่นั้นใช่ไหม
เขาลามไปถึงสิ่งที่กินและวิธีการกินด้วยเพราะว่ามีการยกตัวอย่างเช่นการกินด้วยมือหรือตะเกียบแทนที่จะใช้ส้อมกับมีดอันนี้ก็ถูกหยิบยกขึ้นมาพูดสิ่งนี้อาจจะใช้เป็นการแสดงอคติต่อชนชั้นกับคนยากจนที่ไม่สามารถเข้าถึงโต๊ะอาหารที่มีเครื่องใช้ครบครันหรือไม่ก็ไม่สามารถกินอาหารแบบที่คนรวยทำกันได้รวมถึงภาชนะที่ใช้ไม่เหมือนกันก็หยิบยกขึ้นมาพูดนะคะ
อืม อืม ครับ
ในฝั่งยุโรปก็โดนชาวอเมริกันพูดถึงในลักษณะดูหมิ่นเช่นกันแล้วก็เกี่ยวข้องในช่วงเหตุบ้านการเมืองอย่างเช่นช่วงสงครามอ่าวเปอร์เซียนะคะชาวอเมริกันไม่พอใจฝรั่งเศสที่คัดค้านการบุกอิรักก็เลยเรียก French fries ว่า Freedom Fries แทนและชาวอเมริกันก็ใช้คำว่า
ครับ
Krauts ในการดูถูกชาวเยอรมันในช่วงสงครามโลกซึ่งเป็นการโจมตีวัฒนธรรมอาหารที่ Sauerkraut หรือกะหล่ำเปรี้ยวเป็นอาหารดั้งเดิมของเยอรมนีนะคะในเรื่องนี้ดอนน่า อาร์กาบักเซียผู้เขียนหนังสือ We Are What We Eat Ethnic Food and the Making of Americans เมื่อปี 1998 เล่าถึงปรากฏการณ์นี้กับ AP ค่ะว่าทัศนคติของชาวอเมริกันในช่วงต้นศตวรรษที่ 20 คือการเรียกร้องให้เป็นอเมริกันนิยมแบบหมดจด 100% คือผู้อพยพกินอะไรแปลกก็เท่ากับผิดไปหมดและกล่าวว่าในยุคนั้นนะคะ Sauerkraut กลายเป็นกะหล่ำปลีแห่งชัยชนะและยังมีชาวอเมริกันวิจารณ์ครอบครัวอิตาเลียนว่ายังกินสปาเกตตี้อยู่เลยยังไม่ปรับตัวเป็นหนึ่งเดียวกับอเมริกาสักทีค่ะ
ในขณะที่คุณนิติการรายงานอยู่เนี่ยนะฮะในวิดีโอที่เรา stream ทาง YouTube กับ Facebook ก็มีอาหารมาให้ดูนะฮะเป็นอาหารที่
ค่ะ
พูดถึงมีความผูกพันทางวัฒนธรรมกับประเทศต่างๆด้วยนะฮะดูแล้วก็เกิดความ
ค่ะ
หิวเหมือนกันแต่ว่า อย่างหนึ่งนะฮะพฤติกรรมเนี่ยที่คุณนิติการพูดมาเนี่ยก็พูดในเรื่องของอดีต ยกตัวอย่างต่างๆมากมายคราวนี้เนี่ยอยากถามว่าพฤติกรรมเปลี่ยนไปไหมในสังคมปัจจุบันมีอะไรที่เปลี่ยนไปบ้าง
ค่ะ สิ่งที่เปลี่ยนคือชาวอเมริกันเนี่ยเปิดต่อมรับรสมากขึ้นกินอาหารที่หลากหลายมากขึ้น จากเรื่องของการเข้ามาของผู้อพยพมากขึ้นนะคะแล้วก็การนำเข้าอาหารต่างชาติเข้ามาแต่ว่าอาหารเฮติก็เป็นหนึ่งในตัวอย่างนั้นนะที่พบในนิวยอร์กฟลอริดาก็มีเนื้อแพะใกล้และมันสำปะหลังมาประกอบอาหารแต่ว่าประเด็นที่ทรัมป์หยิบยกขึ้นมาพูดถึงเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่าคนที่เข้ามากินเนื้อสุนัขและแมวและสัตว์เลี้ยงของคนที่อยู่ที่นั่น
ครับ
เป็นการตอกย้ำนะว่าไม่ใช่แค่ดูถูกเรื่องอาหารแต่เป็นการดูถูกวัฒนธรรมของเขาด้วยแล้วแนวคิดเหมารวมนี้ก็ยังคงอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่อยู่บนพื้นฐานของความจริงหรือกุขึ้นมาก็ตามก็สะท้อนว่าแม้ว่าชาวอเมริกันกินอาหารหลากหลายก็ไม่ได้หมายความว่าพวกเขาจะใจกว้างที่จะทานทนกับความแตกต่างของชนชาติอื่นได้เลยค่ะคุณทรงพจน์